ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง ทองโหราพยากรณ์ สวัสดีครับ เพื่อนๆ ชาวราศีเมษยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทองโหราพยากรณ์ คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษ จะมาพูดถึงดาวดวงใหญ่ที่กำลังจะย้ายราศีในวันที่หนึ่งมีนาคมสองห้าหกหก ดาวดวงใหญ่ที่ว่าคือดาวเสาร์ดาวประธาน บาปเคราะห์จะโคจรย้ายจากราศีมังกรโคจรเข้าราศีกุม ดาวเสาร์ย้ายครั้งนี้จะส่งผลอย่างไรให้กับชาวราศีเมษช่องทองโหราเราดูดวงตามลัคนาชาวราศีเมษท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ เมษายนถึง สิบสี่ พฤษภาคม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม วันที่ หนึ่ง มีนาคม สองห้าหกหก ดาวเสาร์ดาวเจ้าเรือนกัมมะ โคจรย้ายเข้าราศีกุม เจ้าเรือนลาภะ ลาภะคือลาภผลโชคลาภ การโคจรย้ายของดาวเสาร์ได้ตำแหน่งที่ได้มาตรฐานคือเกษตราธิบดี เกษตราธิบดีคือความมั่นคง ความอุดมสมบูรณ์อีกทั้งดาวเสาร์อยู่ในเรือนพระราหูเป็นตำแหน่งคู่มิตรใหญ่ อีกทั้งพระราหูจรทับลัคนาได้ตำแหน่งเทวีโชค จึงส่งผลดีให้กับชาวราศีเมษเกี่ยวกับเรื่องความสำเร็จทางด้านการงาน หน้าที่การงานมีความเจริญก้าวหน้า มีโอกาสเปลี่ยนแปลงด้านด้านการงานในทิศทางที่ดี ชาวราศีเมษบางท่านมีโอกาสเกี่ยวกับโชคลาภจากการทำงาน โชคลาภจากการเสี่ยงเสี่ยงโชค ภาพรวมของดาวเสาร์ที่โคจรย้ายราศีครั้งนี้ ถือได้ว่า ดวงชะตาชาวราศีเมษหลังวันที่หนึ่งมีนาคมสองห้าหกหก ดวงการงานจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความสำเร็จ ความก้าวหน้าด้านการงาน ด้านการงานมีความโดดเด่น ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนการเงินลอยอยู่ราศีมีนตั้งแต่วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองห้าหกหก จนถึงวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองห้าหกหก ดาวศุกร์อยู่ราศีมีนทางโหราศาสตร์เรียกว่าดาวมหาอุด มหาอุดคือความยิ่งใหญ่ความสำเร็จยิ่งใหญ่ ดวงการเงินจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ด้านการเงินหาเงินได้คล่องตัว ดวงการเงินบางท่านมีรายได้หลายช่องทาง ในวันที่ สิบห้า มีนาคม สองห้าหกหก ดาวศุกร์จะโคจรย้ายเข้าราศีเมษ ได้ตำแหน่งปะ ปะคือความไม่มั่นคง ความไม่แน่นอน ความอ่อนแอ จึงส่งผลทางด้านการเงินของชาวราศีเมษจะมีการใช้จ่ายเงินพอสมควร ช่วงที่ ช่วงนี้ชาวราศีเมษจะกระเป๋ารั่ว มีค่าใช้จ่ายที่ต้องจ่าย พอสมควร ดาวพุธ ดาวเจ้าเรือนสหัชชะ อยู่ราศีกุม ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองห้าหกหก ถึงวันที่ สิบ มีนาคม สองห้าหกหก ดาวพุธ ดาวเจ้าเรือนสหัชชะ สหัชชะคือการติดต่อธุรกิจ การเจรจาธุรกิจ การนำเสนอขาย อาชีพนักขาย ดาวพุธอยู่ราศีกุม ทางโหราศาสตร์เรียกว่าดาวคู่ศัตรู จึงส่งผลให้การเจรจาธุรกิจ การติดต่อธุรกิจ การเสนอขายช่วงนี้ มีปัญหาและมีอุปสรรคบ้างเล็กน้อย สิ่งที่ชาวราศีเมษจะต้องระมัดระวังคือเรื่องเกี่ยวกับเอกสารสัญญา ชาวราศีเมษจะต้องตรวจ เกี่ยวกับเรื่องเอกสารสัญญา ตรวจสอบให้รอบคอบ ด้านการงาน วันที่หนึ่งมีนาคม สองห้าหกหก ดาวเสาร์ ดาวเจ้าเรือนกัมมะ กัมมะคือหน้าที่การงาน จะโคจรย้ายเข้าราศีกุม เจ้าเรือนลาภะ ลาภะคือโชคลาภ การโคจรย้ายของดาวเสาร์อยู่ราศีกุม หลักโหราศาสตร์คือดาวเสาร์ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี เกษตราธิบดีคือความมั่นคง ความมั่งคั่ง อีกทั้งดาวเสาร์ อยู่ในเรือนพระราหู เป็นตำแหน่งคู่มิตรใหญ่ ดังนั้นหลังวันที่หนึ่งมีนาคม สองห้าหกหก สิ่งที่จะเกิดขึ้น จะมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านการงานไปในทางที่ดีขึ้น ดวงการงานมีความก้าวหน้า มีโอกาสสำเร็จ ด้านการงานมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้การสนับสนุน หน้าที่การงาน แต่สิ่งที่อยากเตือน ในเรื่องของความขัดแย้งกับผู้ร่วมงานเกี่ยวกับเรื่องของงาน ดาวพุธ ดาวเจ้าเรือนสหัชชะ อยู่ราศีกุม ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองห้าหกหก ถึงวันที่ สิบ มีนาคม สองห้า ห้าหกหก ดาวพุธ ดาวเจ้าเรือนสหชะ สหชะคือการเจรจาธุรกิจ การติดต่อธุรกิจ การนำเสนอขาย ดาวพุธอยู่ราศีกุม ได้ตำแหน่งดาวคู่ศัตรู ชาวราศีเมษ ท่านที่ทำธุรกิจ ในช่วงนี้การเจรจาธุรกิจ การติดต่อธุรกิจ อาชีพนักขาย ช่วงนี้จะมีปัญหาและมีอุปสรรค ชาวราศีเมษ สิ่งที่ต้องระมัดระวังคือเรื่องเกี่ยวกับเอกสาร สัญญาจะต้องมีการตรวจสอบให้รอบคอบด้วย ด้านการเงิน ชาวดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนการเงินลอยอยู่ราศีมีนตั้งแต่วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองห้าหกหก จนถึงวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองห้าหกหก ดาวศุกร์อยู่ราศีมีนได้ตำแหน่งมาตรมาตรฐานคือดาวมหาอุด มหาอุด มหาอุดคือความยิ่งใหญ่ ส่งผลให้ดวงการเงินมีสภาพคล่องดี ดวงการเงินหารายได้รายได้เข้ามาเพิ่มขึ้น แต่ต้องขอเตือนชาวราศีเมษ หารายได้คล่องตัว แต่จะมีรายจ่ายตามเข้ามา ช่วงนี้ชาวราศีเมษบางท่านกระเป๋ารั่ว มีการใช้จ่ายเงินพอสมควร ขอให้ชาวราศีเมษควรวางแผนการใช้จ่ายเงินด้วย ที่เพื่อจะได้ควบคุมการใช้จ่ายเงิน ด้านความรัก ชาวราศีเมษ ดวงความรักในช่วงนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก เพราะช่วงนี้ดวงจะเป็นเรื่องดีเกี่ยวกับทางด้านการงาน ชาวราศีเมษสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว อาจมีปัญหากันบ้างเล็กน้อย เกิดจากความไม่เข้าใจกัน จนบางทีอาจจะเกิดการทะเลาะกันบ้างเล็กน้อย ขอให้ชาวราศีเมษมีสติใช้เหตุผล ค่อยๆพูดกันด้วยเหตุผล เพื่อไม่ให้เกิดการทะเลาะกัน สำหรับคนโสด ดวงความรักยังไม่ค่อยโดดเด่น ถ้าได้พบเจอใครก็ควรจะคบกันแบบเพื่อนไปก่อน และศึกษาเรียนรู้กันไปก่อน ด้านสุขภาพ ชาวราศีเมษ ด้านสุขภาพ เจ็บไข้ได้ป่วยมีบ้างเล็กน้อย ชาวราศีเมษ ควรจะระมัดระวังตัวและดูแลสุขภาพ เพื่อให้สุขภาพแข็งแรง ไม่ควรเครียดกับงานมากเกินไป ควรจะมีเวลาพักผ่อน เพื่อสุขภาพแข็งแรง ก่อนจบคำทำนาย ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง ช่องทองโหราพยากรณ์ ขอขอบคุณอย่างยิ่ง